กว่าจะหาที่จอดรถได้นะวันนี้มาเที่ยวงานวัดสะพานสูง หลวงปู่เอี่ยม ไฟสีนี้คู่สีเนี้ยสวยจังเลย งานวัดมีตั้งแต่ติดถนนไล่ไปเลยนะ
ข้ามเลยไหม
ข้ามเลยแป๊บหนึ่ง ระวังค่ะดูดูความรถติดรถติดดูความรถติด โอ้โหไล่แต่ริมทางนี้ไปเลยนะ คือไม่รู้จะซื้องานไหนล่ะครับซื้อตรงไหนดี
อืม
อ้วนไก่อ้วนไง
แมคโครไก่เยอะแยะ
<laughs> อ๋อนั่นไงวัดโอ้ยวัดอยู่นู่น
กูมาทางนี้
<laughs> งานวัดเขามีไล่ริมทางไปหมดเลย
ก็คือถ้าเลาะไปทางนู้นที่เราเห็นรถเมื่อกี้อ่ะมันมาจากฝั่งนู้น
เออ เอาเหรอ
ใช่
นี่ค่ะน่ากินมากดูดิ
อ่ะจอดตรงนี้ห้าสิบบาท
อ่ะเราของเราเสียเงินไหมเมื่อกี้
ไม่เสียมันของวัดของอบต
อ๋อ มีที่รับฝากรถด้วยนะแต่คนละลานกับเมื่อกี้
ห้าสิบบาทนะครับ
โอ้โหคนเดินเยอะมากอะ ว่าเดินไปว่าระวังรถ นี่นี่กัน ก็เก็บว่าว
จาก
เออ
เอาล่ะ
เออ นี่จุดจอดรถวัดสะพานสูง
ไอ วี ไอ พี เข้า วี ไอ พี
ไหน ถึงแล้ววัดสะพานสูง
ไงถ้าเลี้ยวซ้ายไปอ่ะไอ้นั่นไหน
ฮะ
ที่เราเดินข้ามสะพาน
เลี้ยวซ้ายได้มาจากเส้นชัยพฤกษ์เนาะ
ใช่
นี่วัดสะพานสูง รู้ไหมว่าวัดสะพานสูงแล้วนี่วัดสะพานสูง ว่าตรงนี้เขาไม่ให้ขายแล้วอะตรงเนี้ย
ทำไมไม่ขาย
ตรงเนี้ยไม่ให้ขายแต่ก่อนมันขายได้อะ อุ้ยเขาแต่งไฟสวยมากเลยอะเอาตรงไหนก่อนอ้วน
ก็เยอะ ตรงนี้แล้วก็วก
โอเค อุ้ยแต่งไฟสวยมากอะ คนคับข้างเลย นี่วันแรกนะแต่คนคึกคักมาก โอ้โห เอาอะไรตรงไหนก่อนดีอะ มีข้าวหลามเยอะแยะ โอ้ยดูมะขามเด้เด้ห้าสิบบาท พ่ออ้วนหายไปไหนอะ มี ยำด้วยก็มี เราเอาอะไรดีอะสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ไหม ดูสตรอเบอรี่น่ากินเชียว เราจะมาดูว่าเงินเราจะได้กระเด็นไหม งานใหญ่จริง คนเยอะจริง แม่ค้าก็เยอะจริงๆ โอ้โห นี่วันแรกอะตื่นเต้นมาก อืมผลไม้คลุกกะปิหวานอันนี้ไงเป็นสีม่วง
วันนี้วันเสาร์ขอให้บุญจงรักษาขอให้เทวดาจงคุ้มครอง ขอให้เงินทองไหลเข้าบัญช
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตทุกๆคน
โอ้โห น่ากินมากอ่ะ
อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าได้จนว่าใครเขาเนาะ อ่าขอให้โชคดีมีชัยใครเดินเข้าวัดวันนี้ ใครเดินเข้าวัดวันนี้ขอให้โชคดีทุกคน นะ ให้โชคดีทุกคนเลย
ว่าน้ำมะนาว
อย่าเจ็บอย่าจน
ซุ้มนี้เป็นซุ้มของเล่นนะ มีปืน
อ้าวขอเชิญชวนนะ มาถึงวัดแล้ว ซ้อมทดสอบ
ซุ้มตรงหน้าโรงเรียน
อ่าช่วงนี้เรามาทำบุญก่อนของดีเอาไว้ดูตอนสองสามทุ่มนู้น
มีบ้านบอลมีชิงช้าสวรรค์ โอ้โอ้ไอ้นี่ไอ้ที่มีตลอดเลย
เดี๋ยวอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ไอ้นี่มีตลอดทุกวันเลย ไอ้ที่เขา
พระท่านก็จะได้ทำพิธี
ที่เขาดีดขึ้นดีดขึ้นกัน
สวดพระอภิธรรม
เอาเหรอ
ที่ไหนก็ขาย
วะ
ส่วนเวลาที่เหลือเนี่ย เมื่อเรามาถึงแล้วก็รีบมาทำบุญซะ มาถึงวัดแล้วไม่มาทำบุญนี่เสียดายนะ บางคนกันเนี่ยไม่อยากเข้าวัดมาทีไรแล้วก็เรียกให้ไปเสียตังค์ เอ้ยทำบุญไม่จำเป็นต้องเสียตังค์หรอก ยกมือไหว้พระก็ได้บุญ ทั้งหญิงทั้งชาย
นี่จะเป็นซุ้มของเด็กๆเล่นกันนะ
นะมาทำบุญกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเดินหาอะไรอร่อยอร่อย เออ นี่ไม่อยากจะบอกเสียงดังนะกลัวไปแย่งกัน ตอนนี้ใครหิว เดินมาข้างๆศาลาวัตถุมงคลนี่ข้างๆหน้าศาลพระภูมินี่
โอ้ยมีรถเบเกอร์
หลวงพ่อเลี้ยวท่านแจกซาลาเปา ผมล่อไปสองเปาแล้ว
ปลาโทตัก
ว่าจะกินข้าวทานข้าวอยู่หมัดเลย
ลูกอม แล้วก็มีหมูน้อย
เอาใครหิวไปรับได้นะ
มีหมูน้อย
เราบอกกันเบาๆอย่าเสียงดังนะคนไปแย่งกัน เดี๋ยวจะไม่กระเป๋ามีไส้หวานไส้หมูไส้หมูสารพัดไส้ ไม่มีแต่ไส้อั่วกับไส้ตันไส้อ่อนไม่มี
อุ้ยตกกุ้งอ่ะเป็นยังไงอะตกกุ้งอ่ะ
มีแต่ไส้หวานไส้เค็ม
กุ้งก็นั่นไงตก
ใครหิวเดินไปนะ แล้วก็ไม่ต้องเอะอะเสียงดังเดี๋ยวคนแย่งกัน
มันเป็น มีตักปลาแล้วก็มีตักกุ้ง
ของมีจำกัดเหลือน้อยแล้ว หลวงปู่เลี่ยมท่านเมตตาเนาะ ชาวบ้านท่านถวายตังมาพระใช้แค่ฉันเพลแค่อิ่มแล้ว
เป็นกุ้งอ่ะ เฮ้ย
เงินแหมบางคนมางานวัดโอ้ย ไอ้นั่นก็แพงไอ้นี่ก็แพงไม่มีเงินซื้อเดินหิวไส้กิ่วมาหลวงปู่แจกฟรี
<laughs>
อ้าวเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคนละคำลูก
อันนี้ตรงไหว้
อาสามีคำภรรยาคำลูกคำ อย่าไปเผลอเดินเลยเดี๋ยวคนอื่น มาแบ่งไปอีกคำหนึ่ง <laughs> อ้าวมา วันนี้วันแรก เริ่มต้นของงาน ความสนุกสนานก็จะค่อยทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ
น้องนี้เนี่ย อันนี้ส่วนที่เข้าไปไหว้หลวงปู่เอี่ยมนะ วันนี้เราเรามาเดินเอางานวัดนะ เรา <laughs> เราจิตน้อมรำลึกหลวงปู่เอี่ยมข้างนอก เอาตรงนี้ไงวนตรงนี้ไงโหคนเยอะมากอะ โอเค ฮะ เป็นขนม เออ ครีมฮอน มากินไหม นี่ไหม เองข้าวโพดเทียนนึกถึงแม่เลย โอ๊ย
อะไร เจริญราษฎร์ร้อยปีนี่สะพานสูงเจริญราษฎร์ร้อยปีเนี่ยบางรุ่นหมดแล้วนะ เอาหลังจากนี้ราคาจะเพิ่มเป็นหลายเท่านะ เออนี่เพิ่งจะพุทธาภิเษกไปเมื่อไม่นานมานี้
อันนี้พี่
แขวนองค์เดียวก็พอ
อุ้ยนี่โทษโทษโทษ
เขาจะแขวนกี่ตัวหรือเขาก็ไม่รู้อีกแหละรู้แต่ว่า
อ้วนเดินไปทางนู้นเลยนะ อ้วนเอาน้ำจับเลี้ยงหน่อยดิอ้วนแต่มันน้ำตาลเยอะเปล่า
ตอนนี้เขาบอกว่าใครมีตังค์แล้วก็โดดไขว่คว้ากันใหญ่ ไปดูไปเขาหากันจังเข้ามาถาม
โอ้ยอันนี้เป็นของเครื่องสแตนเลสอ่ะ
เอาพอคนจบเลย มีรุ่นนั้นรุ่นนี้ผมไม่รู้ผมรู้อย่างเดียวว่า
เป็นของเล่นต่างๆ
ถ้าเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะ
คือไม่รู้จะซื้ออะไร
รุ่นไหนก็คว้าไว้หมดนะ
เคี้ยวเคี้ยว
หางก็จะคว้า
เนื้อเนื้อเนื้อออสเตรเลียเลยนะคะ เออ
มีหลวงปู่เอี่ยมอยู่กับตัว
คือขายหลากหลายมาก
ตาย
<laughs> หัวหัว
จำไว้ร้อยกว่าปีแล้วนะ มีทุกสิ่งถูกราคาใจ
ขายเสื้อผ้าด้วย ตรงนู้นไปไหนอะ
ที่ท่านสั่งมา
ตรงนู้นไปไหนไม่รู้ ที่จอดรถมั้ง
ไม่ได้พูดเล่น
มีต้นน้ำลำไยเยอะๆเนาะ คุณมะขามดิ เห็นมะขามแล้วนึกถึงเกษตรแฟร์เลย โหเดินต้องเดินทุกซอยใช่ไหมล่ะ เรามาทั้งทีเราต้องเดินทุกซอยอะซอยนี้ก็อ้น
ไม่ก็ต้องเข้าทุกซอย
<laughs> เออ คนเยอะมากอะ ไม่รู้จะให้ดูตรงไหนล่ะค่ะ เพราะว่ามันเยอะทั้งสองฝั่ง
มีทุกอย่าง
เออ ตรงนี้เหมือนเป็นดงอ่ะ คนมาเยอะแยะเลยตดลงมาว่ะ
แหมที่บ้านสิบหลังนอนคืนละสิบหลังนะ อ่าทุ่มหนึ่งนอนหลังนี้
เอาแค่นี้พอ
สองทุ่มไปนอนอีกหลังหนึ่ง สามทุ่มนู้นออกไปนอนอีกหลังไม่ต้องหลับกันแล้วเนาะ
นี่ไงเขาจะสูงกันนิดนึง
เกียบ
มีความทุกข์นะ
เฮ้ยเขาเก็บมีเรื่องเยอะแยะเลยอ่ะ
เขาก็นอนกันคืนละหลังอย่างนั้นแหละ มีรถสิบคัน ถามจะขับทีละสิบคันแล้ว
ตรงนี้มุมของกินเยอะแยะ โอ้เดินเหนื่อยเลยอะวัดสะพานสูงอะ ดูอะไรกันอะ อ๋อไส้กรอกย่างเหรอ
ที่ย่างมันน่ากินนะ
เออไส้กรอกย่างคนเยอะมากอะ โอ้ยเห็นคนยืนรอแล้วน่าภูมิใจแทนเลยอะ
อืม
แล้วจุ่ม
ต้องเอาไว้ไขมันความดัน
<laughs> นี่ค่ะ เรือไส้กรอกคนเยอะมากอ่ะ โอ้โห ไป
สุดยอดว่ะ
วันนี้ไข่หลมลา อ้วนปูตัวละสิบบาทอ้วน <coughs> อ้วนดูมะขามมะขาม
สีทอง
ใช่
สีกอปิ
สีทองประกายทอง ชมพู
อืม
ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่คือกระโดดแล้วนะ กระโดดหาแล้ว โอ้ยครับไก่ย่างน่ากินมากอะ
โอ้เขิน
อืม ไก่ย่างแม่ทองคำ สีสันน่ากินมาก อืม
สี่สิบบาทสามใบร้อยค่ะห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบค่ะ
แม่ค้าบอกว่าแม่อร่อยให้เอามาคืน อีกตั้งหลายวันมาคืนได้ปรุงหน่อยนะ ตอนนี้มีห้องน้ำเข้าสะดวกสบาย
ห้องน้ำเนี่ยตรงนี้
เออ เดินรูนี้
ห้องน้ำไหมล่ะ
ฮะ ไม่ ไม่เข้า กินปลา ทางนี้จะเป็นทางที่คนนั่งกินเนาะ มันเป็นแต่ร้านนั่งกินนะว่าทางนี้ เออ เออ เดินทางนี้โล่งหน่อยเพราะว่าเป็นคนนั่งกินแล้วเขาก็ไม่คนไม่ค่อยเดินเข้ามา อุ้ยหมูกระทะอ่ะ
ซื้ออะไรแบบ
ขายของหลากหลายแล้วก็คนก็เยอะด้วย แต่ที่เห็นบ่อยก็คือลูกชิ้นนะลูกชิ้นเห็นบ่อยนะอ้วนอันนี้เป็นร้านซุ้มเดินไม่เดินเข้าไปเราเดินทางนู้นเลยเออเฮ้ยอุ๊ยได้ตกใจ
ไม่เดิน โอ้
อะไรดีดอะ เมื่อกี้อะไรดีด ซุ้มที่ร้านที่นั่งกินอะเยอะมาก
เขาไม่ได้เรียกดีดเขาเรียกระเบิดครับ
อ๋อเหรอ <laughs> ทำไมอ้วนว่างั้นอ่ะ <laughs> มีขนมค่ะน้ำลำไยก็เยอะนะน้ำลำไยอ่ะโอ้โห นึกถึงการเดินเยอะแล้วนึกถึงที่เราไปกาดกองต้าเลยเนาะอ้วนเนาะคนเยอะๆอ่ะ โอ้เดินโซซัดโซเซมาก อ้วนทางนู้นก็ซุ้ม ซุ้มขายของของกินอ้วน เอาไหมเดินนะ
หนาแน่นกับซอยหนึ่ง
เออซอยที่เป็นขายของแรกๆอ่ะคนจะเดินเยอะมากเลยพอมาซอยที่สามที่สี่เนี่ยคนเริ่มซาลงแล้วแหละอุ้ยดูดิ
มีเบอร์โต๊ะ
สาลี่เออ
โอ้ยไม่กินสุพรรณ
ไหนอ่ะ
เชฟ
อ๋อแต่ละซอยระหว่างทางอ่ะเขาก็ไม่ได้ว่าจำเป็นต้องมีการร้านนั่งกินหรอกอ้วนเออแต่เขาก็มีการขายของด้วย เพราะนั่นไงครูครูครูแลบลิ้นอะไรขนมปังแลบลิ้นอยู่ตรงนู้นเออ
เบอร์โต๊ะ แม่วิงแม่วิง
ใช่นกกระทาแม่วิง ละเมียด
โคตรแม่วิงแม่วิงดังอยู่แล้ว
เออ ยำปูม้าเนี่ยเห็นหลายเจ้าเหมือนกันยำปูม้า ว่าปูม้าเขาหาง่ายเหรอ
น้ำจิ้มมากกว่าน้ำจิ้ม
อันนี้เป็นเรื่องขายของแฟชั่นแล้วนะคะเป็นขายพวกกระเป๋าเสื้อผ้ากางเกงแขมขาดพวกนี้ เออตรงซุ้มอย่างเงี้ยต้อง คนคนจะไปแน่นตรงจังหวะที่เป็นของกินเนาะ แต่ว่าไปงานงานเขาก็ใหญ่นะแต่ว่า โซนที่เขาซ้ำๆอ่ะเออ
ก็พื้นที่มันมีแค่นี้แหละ
โซนที่เขาขายของซ้ำๆอ่ะเขาก็มี
พื้นที่ก็มีอยู่แค่นี้
อันนี้เราเดินให้ดูแล้วนะว่าเราแต่เรารอบนี้เราไม่ได้เข้าไปในส่วนที่ทำบุญนะคะ ดีใจกับวัดเขาอะงานวัดคึกคักมาก ดูแล้วรู้สึกเหมือนเศรษฐกิจดีขึ้นน่ะ กลับแล้ว ใครอยู่ใกล้วัดสะพานสูงละแวกนี้นะคะ Pakkret Nonthaburi ปทุมธานีแวะมาเที่ยวได้นะ งานมีอีกตั้งหลายวันแน่ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเอามีเก้าวันจ้า โอ้โหคนหลั่งไหลมาในตอนนี้ทุ่มเดียวคนยังไหลหลั่งไหลมาเยอะแยะเลยดูดิหู กลับแล้วนะ